ภารกิจของเราวันนี้เป็นยังไงทุกคน
สำเร็จ
สำเร็จแล้วภารกิจเราสำเร็จแล้วครั
เพื่อนฉัน
บ ต้องได้ขับฟอร์จูเนอร์ เพื่อนฉันต้องได้ขับฟอร์จูเนอร์เย้ เพื่อนฉันต้องได้ขับฟอร์จูเนอร์ นะครับจะรุ่นไหนไม่รู้แต่ต้องเป็นฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์เท่านั้น
แล้วแล้วเราก็มาเจอรถหางตาจนได้นะครับเม็ดอาร์คของอ่า เนี่ยครับ
อ๋อ
อ่าเม็ด เขาเรียกเอ่ออะไรเป็นปลาปลาไห่อะไรเนี่ย
อ่า
ถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้ามันเป็นของเดิมถึงมันจะเก่าให้เป็นของเดิม ดูแล้วมั่นคงและแน่นอนกว่าอย่างนี้เดิมนะคานก็เดิมหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมหมด ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับเพื่อนฉันต้องได้ขับ Fortuner นะครับเพื่อนๆก็ตังกวยนะครับใครที่เคยจำได้ที่ดูคลิปพี่กบบริจาคของไม้ติ้วที่พี่กบลากนะครับน้องมันก็อยากมีโฟวินนะครับมีเหมือนพี่ๆนะครับจะได้ไปลุยไปอะไรได้มีกลางตรงกลางเต็นท์อะไรประมาณนี้ครับก็ตกลงว่าจะเอา Fortuner แต่โจทย์ของน้องมันก็ต้องเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นรถที่ราคาไม่แรงที่เขาเอื้อมถึงนะครับพวกเราก็ไม่รอช้าไปตามล่าหา Fortuner ให้น้องกันครับและที่เราจะไปตามล่าก็คือเต็นท์นะครับเพื่อนๆเจอเต็นท์ไหนสภาพดีสภาพโดนนะครับเราก็จะจัดมาให้น้องมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่กบจะได้รถดีไหมนะครับแล้วได้ราคาเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญรถตรงใจเจ้าของมันหรือเปล่านะครับและที่สำคัญมันต้องดีด้วยครับ สวัสดีครับ เพื่อนฉันต้องได้ขับ Fortuner นะครับจะรุ่นไหนไม่รู้แต่ต้องเป็น Fortuner
ฟอร์จูเนอร์เท่านั้น
แล้วแล้วเราก็มาเจอรถหางตาจนได้นะครับ
ครับ
รถหางตาส่วนใหญ่จะได้รถดีด้วย
อืม
ครับพี่กบการันตีว่าคันนี้เดิม
นี่เราผ่านไปแล้วจริงๆนะ
อ่าใช่
เราวิ่งผ่านไปแล้วจริงๆนะแล้วพี่กบเห็นหางตาปั๊บ
หางตา อ่าเพราะพี่หางตาพี่แม่งดี
อืม
มาเจอรถที่เป็นเต็นท์ละกันนะครับวันนี้พี่กบมาดูรถให้อ่าน้องในกลุ่มนะครับซึ่งเขาก็อดรนทนใจไม่ไหวเพราะพี่ๆก็ขับ Fortuner กันหมดไง
ทุกคน
ทุกคนเขาก็แล้ว
ขับสี่ทุกคน
แล้วเขาจะเจาะจงเป็นสีดำด้วยนะครับและที่สำคัญจะเจาะจงรถที่ไม่ราคาแรงมากที่เขาเอื้อมถึงก็มาเจอรถหางตานะครับซึ่งจริงๆแล้วดูมาหลายคันแล้วหลายเต็นท์ด้วยซ้ำไปเนี่ยต้องบอกนี่เป็นรถเต็นท์นะเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เขากำลังจะเก็บ
อ่า ครับ อืม อืม อืม
และเป็นหางตาที่เราเห็นพอดีเราก็วนเข้ามาดูนะครับ
อืม
ปรากฏว่าเชื่อไหมเราเจอช้างเผือก
อืม
เราเจอช้างเผือกนะครับเราเจอรถที่ต้องใช้คำว่า ดิบ มายังไงขายอย่างนั้นแต่นี่เขาบอกว่าถ้าเขาไปไปเก็บนี่เขาอีกขายอีกราคานะ
อืม ครับ
ก็เป็นรถเพื่อนๆดูครับเดิมหมด เดิมทุกชิ้น
ริ้วรอยยังอยู่
ไม่มีชนริ้วรอยดิบๆเลยครับ
ดิบๆผ่านการใช้งานมาของจริง
เทียบเลย อ่า ของจริงนะครับประตงประตู อันนี้เป็น คือจริงๆพี่กบชอบรถอย่างนี้นะไม่ชอบรถที่เก็บแล้วพี่ชอบรถดิบๆอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นร่องรอยว่าเขายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อ่าเนี่ย เนี่ยโลโก้โลโก้เขากำลังถอดเลยนะครับเพื่อจะไปบิ้วนะ
ครับ
อ่า เดิมหมดครับเพื่อนๆ ทุกชิ้นเดิมหมด เบาะนี้เดี๋ยวเขาเอามาใส่ให้เขากำลังเอาไปไปขัดอยู่
โอเค
อ่าประตูประตูนะครับตะคงตะเข็บ ทุกอย่างนะครับ
ภายในโอเคนะ
ภายในถือว่าโอเคนี่ขนาดเขายังไม่ได้เก็บนะเขาแค่ขัดเฉยๆเขายังไม่ได้เก็บ
อืม
แต่เบาะหลังเนี่ยเขาเอาใส่ให้ ถือว่าเดิมครับเนี่ยทุกอย่างมุมมุมกระจงมุมกระจก นะครับไอ้นี่พี่ก็ดึงดูแล้วนะทุกอย่างยังเขาโครงเดิมหมดพี่ดึงดูหมดแล้วนะครับเพื่อน
ไอ้ตะเข็บไปเลยพะเนี่ยพี่
ๆอ่าพวกเม็ดเม็ดอาร์คของอ่า
รอยพวกเนี้ย
นะครับ อ่าเม็ด
อ๋อ
เขาเรียกเอ่ออะไรเป็นปลาปลาไห่อะไรเนี่ยยังอยู่เห็นไหมเพื่อนดูนะ
อ่า อ่าอ่า
นะครับ เนี่ยยังอยู่นะครับครบ
อ่า
ครบไม่มีการย้ำไม่มีการตอกเหมือนเดิม ทั้งซ้ายและขวานะอันนี้พี่กบ
ครับอันนี้คือของเดิม
ของเดิมจะต้องเป็นอย่างนี้วิธีการดูนะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆเวลาดูรถนะช่วงเนี้ยช่วงนี้เพื่อนๆดูได้เลยก็ช่วงล่างนี่ครับ
วิธีการดูดูอย่างนี้ แกะดูได้เลยใช่ไหมพี่
ถ้าไม่โดนมันต้องมันต้องเป็นตะเข็บ
ไม่ต้องเกรงใจใช่ไหม
ไข่ปลา ไม่ต้องเกรงใจเจ้าของนะครับเรามีสิทธิ์ซื้อเรามีสิทธิ์ดูเนี่ยของฝั่ง ไล่ดูให้หมด นะครับแล้วก็ดูเนี่ยดูตะเข็บเนี่ยพวกเนี้ย สำคัญนะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ยคือเดิมจะต้องเป็นแบบนี้ สำหรับรถที่ไม่ได้โดนมานะคันนี้ถือว่าไม่ได้โดน อ่ะเรามาดูประตู นะครับประตูเนี่ย อีกจุดหนึ่งที่เพื่อนๆต้องดูว่าตรงนี้โดนมาไหมด้านข้างโดนมาไหมนะครับ
ต้องแกะดูเลยใช่ไหมพี่
ดูครับเนี่ยเม็ดอาร์คมาดูกล้อง
เราไปดูต้องบอกว่าเราไปดูมาก่อนหน้านี้โดน
ใช่ มันเขาโดนมาไงพี่ก็ไม่อยากให้เอาคันนั้นนะไม่ใช่รถ
อ่า อ่า
อย่างว่ารถโดนเราไม่อยากได้ยังเป็นเป็นเห็นไหมครับยังอยู่ครบนะ
ครับ ครับสวยอันนี้คือเดิมโรงงาน
อยู่ครบนะครับอ่า ใช่โรงงานครับจะต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆดูก่อนอันดับแรกนะครับ อ่า ลูกยงลูกยางยังเป็นของเดิมนะครับพวกนี้เราไม่ซีเรียสเราสามารถจะเปลี่ยนได้ขอรถเดิม
ดูรอบเลยนะ
ได้ดูรอบครับดูรอบ
โอเค
แต่เนี้ยพี่กบดูหมดแล้วนะครับ เนี่ยพี่กบดูหมดแล้ว ถือว่าเดิม มุมขอบประตูต่างๆเนี่ยเนี่ย ครับ ยิ่งเป็นตลอกพวกนี้ยิ่งดีเพราะถือว่ารถเนี่ยสีเดิมแน่นอนนะครับ
อ๋อ อ่า
อ่าเพื่อนๆดูอย่างเงี้ย
นี่มีมีร่องรอยการใช้งาน
อืม แต่ฝั่งเนี้ยคนขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่เลยฝั่งคนนั่งมันจะเยอะเอ้ยฝั่งคนขึ้นน่าจะเยอะ อย่างเงี้ยครับเนี่ยจะต้องเนี่ยมีริ้วรอย
อ่า
นะครับ แล้วก็อย่างที่บอก
โอ้สครับเพจสวยเว้ย
บอกเนี่ย ไอเนี้ยต้องเดิมแกะเลยครับ
ถอดไหม
ไม่ต้องเกรงใจเจ้าของเราว่าเราเราดูรถเรามีสิทธิ์ที่จะดูได้นะครับ อย่างเงี้ย
โอ้โห
เห็นไหมครับสอยกิ้งเลย
อ๋อ อ่า
อ่านะแล้วก็ต้องดูให้รอบนะครับ
ครับพี่
ตรงเนี้ยบางทีโดนข้างนี้ต้องดู
ครับ
แต่เนี้ยพี่ดูไปแล้ว
อืม
การดูรถ นะ ประสบการณ์ที่ เรา
มากกว่า
มากกว่า
ครับ
หนึ่งปี
หนึ่งปีหนึ่งปีท้วน
เนี่ยครับเพื่อนๆดูนะเดิมหมดแล้วภายในรถคันนี้ถือว่าถือเขาจะบิ้วแล้วก็สะอาดดีใช้ได้
ครับ ครับ
นะครับ ไม่ไม่ของเดิมหมด
ของเดิมๆเราเน้นของเดิมๆ
อ่า ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวพี่อย่างงี้
จบเลย
อันนี้ก็เก็บให้เขาเดิมๆก่อน
อาร์ตเดิมๆเลยนะ แต่มันปิดไม่สนิท
ชัดแจ๋ว
มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วครับไม่เป็นไร
อ้าว ไอ้ลุงก็ดูให้
อืม
ลุงก็ดู
เดี๋ยวเรามีลุงอยู่แล้วเดี๋ยวให้ลุงดูเรื่องขัดสีหน่อย
อันนี้ก็คือลุง
ตัดสีตัดสีก็สวยแล้ว
ลุงพันธ์นะครับที่พี่กบดูพี่บ่อยๆที่สีที่ทำสีออฟโรดเนี่ยลุงพันธ์ดีมาเอานี่ลุงพันธ์ด้วยนะถึงขนาดเอาช่างสีมาดูเลย
อ่า อ่า ฮ่า
นะครับ ลุงพันธ์บอกคันนี้จัดได้เลย เดิมหมดใช่ไหมลุง
เดิม
อ่า
ปัดปัดสีก็สวยแล้ว
ถ้าเราดูรถไม่เป็นเราก็เอาช่างไปดูได้
เดี๋ยวไปปัดสีอย่างเดียว ก็ดีก็ดีนะครับถ้าดูไม่เป็นเอาช่างไปดูอย่างพี่กบเนี่ยลุงเขาบอกมาลุงเขามาดูให้อยู่แล้วนะครับเนี่ย ทุกอย่างเพื่อนๆดูเพจเปิดเดิมนะครับเนี่ยน็อตไม่ขยับ
เดิมไม่เคยทอด
นี่ก็ยังเดิม
ไม่เคยทอด
นี่เคยถอดนะครับ อ่า
นี่กระปุกน้ำเดิม
จุกน้ำก็เดิม สำคัญนะรถอะถ้าเป็นไปได้ถ้าถ้ามันเป็นของเดิมถึงมันจะเก่าให้เป็นของเดิม
ใช่
ดูแล้วมั่นคงและแน่นอนกว่าอย่างนี้เดิมนะคานก็เดิมหม้อน้ำเดิมทุกอย่างเดิมหมด นี่เดิมไอ้นี่เขาเพิ่งใส่มา
ใช่ใช่
นี่เขาเพิ่งใส่ใหม่แต่ว่าฝาเดิมนะครับ แล้วก็หลักๆรถประมาณนี้เพื่อนๆดูปีบีปีดูตรงนี้นะ ปีผู้ผลิตแล้วก็ปีพศที่ว่าปีอะไรปีศูนย์หก
ตรงไหนฮะ ตรงนี้ตรงนี้
ปีศูนย์หกอ่า
เพจอยู่ครบ
เพจ ครับอยู่ครบ
แล้วก็ไม่บุบสลายไม่มีรอย
ไม่บุบสลาย อ่า
ครับ
แล้วก็สายไฟเพื่อนๆดูสายไฟเนี่ยยังยังถือว่าอยู่ในสภาพดีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านลงด้านหน้าเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยจะจะอยู่ในสภาพที่แบบเดิมมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็จำตัวนี้ไว้นะครับของเดิมต้องมีนี่นะสองฝั่ง
อืม
นะครับ R กับ L
แอล อาร์
ใช่ L จะอยู่ตรงไหนวะ อ่า L ประมาณนี้แหละนี่แหละครับแล้วก็ตัวตัวเลข
อืม
ไอ้นี่ยังอยู่เลยนะโรงงานเนี่ยจากโรงงานเนี่ยนี่ยังอยู่เห็นไหม
อืม
สำคัญหรือหม้อน้ำไก่เนี่ยต้องเป็นเดิม
นี่หม้อน้ำเดิมนะพี่ไอ้คันนู้นไม่เดิม
ถึงมันจะ ใช่ ไม่เดิมถึงจะเก่ายังไงก็แล้วแต่ขอให้เป็นเดิมหนึ่งเราการันตีได้ว่าไม่มีการชนแน่นอน
ของแท้ อืม
ครับอ่า ก็ประมาณนี้ดูรถนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฟังเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับเสียงเครื่องต้อง ไม่ได้หอนจนเกินไปครับคันนี้สามแสนกลางๆนะแต่พี่ลองขับดูแล้วถือว่าโอเคยังโอเคอยู่ น้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นกระเด็นเวลาชาร์จเครื่องครับดึงออกมาสุดแล้วก็ไม่มีฟันออกนี่แต่เราลองไปแล้วนะ แล้วก็ น้ำมันเครื่องไม่มีดีดนะครับอาจจะนิดหน่อยถือว่าเรื่องปกติ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าทริปนี้ก็คงจะสะสมแก่ใจของน้องพี่แล้วนะครับเพราะเขานอนไม่หลับมา เขาใช้คำว่าตั้งแต่คลิปไม่ติ้วเนาะ ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับพี่
อ่าตังกวยเพื่อนๆที่ขับ รถที่พี่ลากคลิปไม่ติ้วอ่ะเดี๋ยวดูปิดฝากระโปรงนะ
อ่า
ปึ๊บ ตะเข็บดูตะเข็บเนี่ยอยู่ครบครับ ได้รถที่เขาใช้คำว่าดิบเขากำลังจะเก็บแต่พอเอิญเรามาฟ้าไปซะก่อน
อ่า
นะครับเพราะตอนนี้
ถือว่าถือว่าเนื้อคู่
เนื้อคู่แล้วก็ตอนนี้
รถมือสองเลือกเจ้าของ
ใช่แล้วก็เป็นรถหางตา
อะ
อ่าแล้วก็ตังกวยกำลังเข้าไปทำสัญญาอยู่นะครับคงจะจบที่คันนี้แหละไม่น่ามีปัญหานะ
น่าจะน่าจะจบน่าจะจบคันนี้จบ
นะ อ่า พี่กบการันตีว่าซื้อได้ครับราคาสองแสน อ่าไม่ถึงปลาย
อ่า
อ่าห้านิดๆขึ้นไปนิดๆอ่ากับรถสภาพนี้ปีศูนย์หกนะ
อ่า อ่า
เพื่อนๆจัดได้ครับดูดูรถอย่างที่พี่กบบอกอ่ะนะครับว่า ให้ให้ดูแบบไหนบ้างนะครับดูอย่างที่กบบอกเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเครื่องก็หลักๆของตัวรถเนี่ยถ้าไม่ชนหนักเลยรับได้ถ้าไม่ชนหนึ่งล้อฐานล้อเนี่ยนะอันนี้โปะหน่อยนี่โปะนิดอ่ะอันนี้รับได้มันไม่มีผลต่อการขับขี่แล้วก็เครื่องนะครับสำคัญเครื่องฟังเครื่องเสียงให้มันเนียนๆหน่อย ระหว่างเสียงเนียนระหว่างใส่น้ำยาอ่าเขาเรียกอะไรน้ำยาทำให้เครื่องฟิตอ่ะสองสามกระปุกอ่ะกับเสียงที่ไม่ได้ใส่อ่ะมันต่างกันนะ
อืม
นะครับอย่างเงี้ยถือว่าสด แต่ถ้าเป็นไอ้ที่ไปใส่เนี่ยเพื่อนๆจะได้เสียงจะเงียบกิ๊บเลย แต่จะมีปัญหาตอนไหนรู้ไหม
อันนั้นน่ากลัว
อันนั้นมาน่ากลัวแล้วมีปัญหาตอนที่เพื่อนๆใช้ไปแล้วถ่ายแล้วมันเครื่องทิ้งเนี่ยปัญหาตรงนั้นจะเกิด
อืม
สำหรับคันนี้สามแสนอัพมันยังไม่ได้กอถือว่าเจ้าของเต็นท์เขาก็โอเคนะ
อ่า
เรื่องเรื่องเรามาเห็นก่อนไง
ครับ
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็เพื่อนเพื่อนพี่ได้รถแล้วตังกวยได้รถแล้วพร้อมที่จะไปเที่ยวออกทริปด้วยกันแล้วกับอาเจ้า Fortuner ปี ปีศูนย์หกคันนี้นะครับ เพื่อนๆโอเคไหม พี่ไม่ได้มาซื้อคนเดียวนะมากันเต็มแต่ไม่อยากไปถ่ายที่อื่นเดี๋ยวไปเห็นเต็นท์คนอื่นเขาโอเคครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนพี่ได้รถแล้วโอเคครับจบครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจะใครอยากให้พี่กบไปดูโทรเข้ามานะครับโทรเข้ามาอาจจะมีค่าไปดูนิดนึง
โอเค <laughs> อ่า
โอเคครับมา มาดูมาดู ภารกิจของเราวันนี้เป็นยังไงทุกคน สำเร็จแล้วภารกิจเราสำเร็จแล้วครับต้องได้ขับฟอร์จูเนอร์ เพื่อนฉันต้องได้ขับฟอร์จูเนอร์เย้ ไป แต่แล้วเราก็หลอกได้อีกหนึ่งคนครับ ได้ข่าวว่าจะมีไอ้คนขายรถใหม่ซื้อฟอร์จูเนอร์จริงไหม เย้ เย้